เดี๋ยวโอ้ยดูอยากเข้าบ้าน อะไร เธอกลับบ้านเถอะนะอย่ามาขี้มาเยี่ยวตรงนี้นะ แสนมาได้เนี่ยมันคิดถึงคำแสน อุ้ยดู ดูดูดู ดูดูดู ดูอะไรเหรอเธออยากเข้าบ้านฉัน อ่ะ เออ เธอจะมาทำอะไรตรงนี้ เอ้ยกลับบ้านตัวเองได้แล้ว เอ้ยเอ้ยโอ้ยมีเขี่ยประตูด้วยเอาสิเอาสิ โอ้ย ไม่เลี้ยงลูกไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงเลี้ยงแต่คำแสนก็เหนื่อยแล้ว แสนมาดูแสนมาดูเพื่อน โอ้ย เป็นไร เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมเดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอ้ย นะ ชาติที่แล้วเธอเป็นอะไรเธอเป็นคู่กันเหรอ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวอยากเข้าบ้านเขาโอ้ยมาตามมากลับบ้านได้จาน ไม่รู้ลุงนกบอกหมายเบล ลุง